ในการก่อสร้างโครงการใดๆก็ตามนะครับ เจ้าของโครงการก็ย่อมที่จะกำหนดเป้าหมายของโครงการไว้นะครับว่าโครงการที่ตนเองจะสร้างนั้นนะขอบเขตเป็นอย่างไร รวมอะไรแล้วก็ไม่รวมอะไร คุณภาพของขอบเขตที่กำหนดนี้อยู่ในระดับไหน ต้องส่งมอบงานเมื่อไหร่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโครงการนั้นนะเป็นเท่าใด เรียกได้ว่ากำหนด scope Quality Time แล้วก็ Cost ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าของโครงการแทบทุกคนก็ต้องการทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าการที่จะบรรลุเป้าหมายที่ว่านี้นะครับ ก็จะต้องมีลำดับขั้นตอนในการทำงาน ก็เรียกได้ว่ามีงานที่ต้องทำนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูนะครับ จะพบว่ามีบุคคลอยู่2ประเภท ที่มีพฤติกรรมในการจัดการงาน หรือว่าการดำเนินงานตามขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยที่แตกต่างกัน บุคคลประเภทแรกก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมเชิงรุก หรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า Proactive กับอีกบุคคลประเภทหนึ่ง คือบุคคลที่มีพฤติกรรมเชิงรับ หรือว่า reactive สำหรับบุคคลประเภทแรก การทำงานก็จะมองไปข้างหน้านะครับ รุกมองไปข้างหน้า คาดการสิ่งต่างๆ ล่วงหน้า คิดล่วงหน้า ควานหาปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น และก็จะไปกระทบต่อเป้าหมายของโครงการที่กำหนดไว้ เมื่อพบแล้วนะครับ ก็จะทำการจัดการล่วงหน้า นั่นก็คือการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทำงานของบุคคลประเภทนี้นะครับ ก็จะทำงานเชิง preventive คือเชิงป้องกันนะส่งผลให้คนที่มาร่วมงานด้วยเนี่ยก็เกิดความประทับใจไว้เนื้อเชื่อใจคำพูดของบุคคลประเภทนี้ก็จะเชื่อถือได้นะครับ มีน้ำหนักเอกสารต่างๆที่ต้องใช้เพื่อพิสูจน์คำพูดของบุคคลประเภทนี้ก็จะน้อย การทำงานก็จะมีความสุขนะเมื่อระยะเวลาผ่านไปค่าตัวก็สูงขึ้น เพราะว่ามีแต่คนต้องการตัว ผิดกับบุคคลอีกประเภทหนึ่งที่มีพฤติกรรมเชิงรับ บุคคลประเภทที่2นี้นะครับ ถ้าสังเกตดูก็จะพบว่าถูกสิ่งแวดล้อมกดดันอยู่เสมอ ควบคุมอยู่เสมอ เช่นถูกติ ถูกเตือน ถูกตาม นั่นก็เป็นเพราะว่าเป้าหมายมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง ดังนั้นขั้นตอนต่างๆที่ต้องทำ ก็ยังคงต้องทำนะเมื่อตนเองไม่เริ่มที่จะทำสิ่งแวดล้อมก็จะกดดันให้ตนเองทำและการทำงานของบุคคลประเภทนี้นะครับถ้าตรวจสอบดูก็จะพบว่ามักจะเป็นไปในเชิง corrective หรือว่าการซ่อมแซมแก้ไข เมื่อทำงานร่วมกับฝ่ายไหนก็จะสร้างความผิดหวังหรือว่าความสะเทือนใจ ให้ฝ่ายที่มาร่วมงานด้วยนะครับคำพูดก็จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะเอกสารต่างๆที่ต้องใช้เพื่อพิสูจน์คำพูดของบุคคลประเภทนี้ก็จะมาก ระยะเวลาผ่านไปนะครับ นอกจากไม่มีความสุขในการทำงานแล้วนะค่าตัวก็จะไม่ได้เพิ่มตามไปด้วยเพราะว่าไม่ค่อยที่จะมีคนต้องการตัวนะฮะ จึงมาสู่ข้อสรุปที่ว่าในเมื่อเป้าหมายของโครงการก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนไปและอาจจะต้องการที่มัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยซ้ำไปเช่น ส่งมอบงานเร็วขึ้น คุณภาพดีกว่ามาตรฐาน นะครับ ดังนั้นไหนๆขั้นตอนต่างๆก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำไหนๆเราต้องทำอยู่แล้วทำไมเราไม่เลือกที่จะฝึกฝนตนเองให้มีพฤติกรรมเชิงรุกเพราะนอกจากจะทำให้เป้าหมายของโครงการ บรรลุผลนะครับแล้วยังทำให้ตนเองมีความสุขในการทำงานแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกหลายๆประการตามมาอีกด้วย